ถ้าคุณอยากให้ชีวิตของตัวเองสำเร็จเร็วแรงก่อนอายุ สามสิบห้า มีความรู้ความเชี่ยวชาญแค่ด้านเดียวมันไม่เพียงพออีกแล้วครับ เพราะว่าทุกวันนี้งานหรือว่าธุรกิจที่คุณทำมาหากินอยู่ คุณก็ไม่ได้ทำเรื่องนั้นอยู่แค่คนเดียวในประเทศหรือว่าในโลกถูกไหมครับ จะแน่ใจได้ยังไงว่าไม่มีใครมาแทนที่คุณได้ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าวันนี้คุณยังอายุไม่ถึง สามสิบห้า คุณยังมีเวลาเหลือเฟือที่เอาไปสร้างชีวิตตัวเองได้ไม่จำกัด ส่วนใครก็ตามนะครับที่อายุเกินจากนี้แล้วอยากเข้ามาฟัง คุณจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับงานตัวเองได้เลย เพราะคุณผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้ว มันมีเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริง แล้วคุณสามารถเอาไปใช้งานได้ครับ เป็นเรื่องราวระหว่างศิษย์กับอาจารย์ที่ปรึกษาทางธุรกิจที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่ง เมื่ออาจารย์ถามว่าเรามีเป้าหมายในชีวิตยังไง และจะทำยังไงต่อ ลูกศิษย์ท่านนั้นก็ตอบ ผมอยากจะเป็นนักเขียน อยากจะเป็นนักสร้างสรรค์คอนเทนต์ แต่ยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ตั้งเป้าไว้สักทีครับ ต้องบอกพื้นหลังของผู้ชายคนนี้ให้คุณเข้าใจก่อนนะครับ คุณจะเรียกผู้ชายคนนี้สั้นๆว่าคุณเหลียงก็ได้นะครับ เขาเป็น content creator ก็คือเป็นนักสร้างสรรค์เนื้อหา สามารถเขียนบทความให้มียอดแชร์ตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นแชร์ได้ ทีนี้พออาจารย์ได้ฟังคำตอบก็ไม่ได้ตำหนิอะไร เพียงแต่ตั้งคำถามสั้นๆที่ทำให้เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลครับ คำถามคือเหลียงคิดว่าหากชีวิตของเราเนี่ยมีความรู้และทักษะเหมือนมีจุดเพียงแค่สามจุด เราจะลากเส้นเป็นรูปอะไรได้บ้าง คุณเหลียงเลยตอบกลับไปว่าสามเหลี่ยมครับ อาจารย์ถามต่อแล้ววาดเป็นอะไรได้อีกล่ะ คุณเหลียงเลยบอกเส้นตรงครับ อ่ะ แล้ววาดเป็นอะไรได้อีก สุดท้ายก็เหมือนจะตอบไม่ได้ครับ คุณเหลียงเล่าต่อนะครับว่าเขาเนี่ยอยากจะเป็น content creator แต่เหมือนอาจารย์น่ะก็รู้ว่าที่ผ่านมาคุณเหลียงอ่านหนังสือหมวดเดียวมาตลอด คือหมวดจิตวิทยาพัฒนาตัวเอง อาจารย์เลยแนะนำว่าไม่เพียงพอต้องไปศึกษาเรื่องอื่นๆในหลายๆมุมมอง เช่น สังคม เศรษฐกิจ การเมือง เทคโนโลยี ประวัติศาสตร์ แล้วคุณลองฟังประโยคต่อไปนี้ให้ดีๆนะครับ อาจารย์ยังบอกอีกว่าการศึกษาเรื่องที่หลากหลายเนี่ยมันคือการเพิ่มจุดของต้นทุนชีวิต ในวันข้างหน้าคุณจะนำจุดเหล่านี้ไปวาดเป็นรูปอะไรก็ได้ เพราะถ้าหากเรามีจุดน้อยเกินไปเนี่ยชีวิตก็จะมีข้อจำกัดและเติบโตได้ยาก อาจารย์ยังขยี้ต่อนะครับ ทุกวันนี้มีคนทำคอนเทนต์เยอะขึ้นจริงไหมเหลียง ถ้าเหลียงอยากเขียนคอนเทนต์ที่โดดเด่นขึ้นมาได้ นอกจากศึกษาเพิ่มเติมให้มากขึ้นแล้วเนี่ย เราต้องมีการพัฒนาทักษะเชื่อมโยงด้วย เพราะทุกสิ่งรอบตัวเราล้วนส่งผลกระทบถึงกันหมด และอาจารย์ยังให้ประโยคทองคำมาว่า คนล้มเหลวเนี่ยมักมองอะไรตื้นเขิน เชื่อมโยงความรู้และวางแผนอดีตปัจจุบันอนาคตไม่ได้ อือหือ แล้วคุณล่ะครับ ในตอนนี้ชีวิตของคุณมีอยู่กี่จุดครับ แล้วจุดต่างๆที่คุณมีมันสามารถวาดเป็นรูปอะไรได้บ้างล่ะ พอจะนึกภาพตามทันไหมครับ ถ้าคุณยังอายุไม่ถึง สามสิบห้า คุณยังมีเวลาเหลือมากพอที่จะเติมจุดเติมทักษะที่จำเป็นต่อชีวิตของคุณอีกเยอะมาก มาดูตัวอย่างคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตตั้งแต่เด็กจนถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตกันครับ ศิลปินท่านนี้มีผลงานภาพวาดหลายภาพ แล้วในยุคหนึ่งภาพวาดเหล่านั้นเคยมีมูลค่าสูงที่สุดในโลกครับ ชายคนนี้มีชื่อว่าปิกัสโซ เป็นภาคต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คือถ้าคุณได้เสพผลงานภาพวาดของปิกัสโซเนี่ย คุณจะเห็นภาพวาดหลายแนวมากๆ นึกภาพง่ายๆนะ ถ้าปิกัสโซวาดภาพของคุณ แค่คุณยืนโพสท่าเดียวเนี่ยแต่ปิกัสโซสามารถวาดออกมาได้หลายแนวมากเลย เช่นแนวภาพเสมือนจริง หรือว่าแนวภาพเสมือนกับรูปปั้น แนวภาพเหมือนกับการ์ตูนหลายมิติ และอีกหลายแนวมากๆที่เขาวาดได้ การวาดภาพมันเลยไปไกลถึงขั้นที่ว่าซับซ้อนมีหลายมิติ เกินกว่าที่ศิลปินทั่วไปจะคิดจะจินตนาการหรือจะวาดขึ้นมาได้ จุดที่พีคที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ ถามว่าทำไมปิกัสโซถึงสามารถคิดภาพสร้างภาพที่มันเกินกว่าที่ศิลปินคนอื่นจะสร้างขึ้นมาได้ มันอารมณ์เดียวกับที่คุณตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ทำไมสตีฟ จ็อบส์ถึงสามารถคิดโทรศัพท์ iPhone ขึ้นมาได้ ทำไมสองพี่น้องตระกูลไลท์ถึงสามารถคิดสร้างเครื่องบินขึ้นมาได้ คำตอบที่ฟังแล้วเคลียร์ความเข้าใจได้ดีที่สุดเลยเนี่ย มาจากช่อง The Secret Sauce ให้ความรู้ไว้ว่า ปิกัสโซไม่ได้ยึดติดอยู่กับความรู้ของตัวเองครับ แต่เขาชอบเรียนรู้ข้ามสายงาน มันเลยทำให้เขาเนี่ยสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นประติมากรรม เซรามิก สลักหินทำรูปปั้นต่างๆ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การวาดรูปอย่างเดียว วิธีคิดของเขามันแหกข้อไปถึงไหนรู้ไหมครับ คือเขาสามารถที่จะเรียนรู้กับคู่แข่งของตัวเองได้ แถมยังสะสมผลงานของคู่แข่งอีกต่างหาก เขาเลยมีทักษะความสามารถค่อนข้างหลากหลาย แล้วเวลาเอาทักษะเหล่านั้นมาประกอบร่างกันเนี่ย มันจะกลายเป็นผลงานที่สดใหม่ ไม่เหมือนใคร เหมือนกับวันนี้ครับ ถ้าคุณมีความรู้สักหนึ่งอย่างที่เข้มข้น สมมติว่ามันเหมือนกับสีแดง งานมันก็เหมือนกับหน้ากระดาษโล่งๆครับ คุณก็ป้ายได้แค่สีแดง สร้างสรรค์ได้แค่สีแดง แต่ถ้าคุณมีทักษะที่สองเนี่ย มันอาจจะเป็นเหมือนกับสีขาว เวลาคุณทำงานทำธุรกิจ คุณก็สามารถเอาความรู้ทักษะทั้งสองอย่างมาจับคู่กันได้ มันก็เหมือนกับสีแดงสีขาวเมื่อจับคู่กันก็กลายเป็นสีชมพู คุณจะได้งานหรือธุรกิจที่แตกต่างจากเดิมทันทีครับ คุณเชื่อไหม พอฟังมาถึงตรงเนี้ย ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเองนะ แล้วไม่เคยเล่าให้คุณฟังในช่องด้วย เคยสังเกตกันไหม ทุกครั้งที่คุณฟังช่องนี้ เสียงที่ได้ยินทุกวัน คุณคิดว่าใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อครับ คำตอบคือ Adobe Audition นะครับ คุณเชื่อไหมว่าไอ้ทักษะการใช้โปรแกรมเนี้ยได้มาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่สมัยตอนอยู่มสาม มสี่ เพื่อนทั้งห้องก็เรียนเหมือนเราเนี่ยแหละ แต่ไม่ได้ชอบเหมือนกันไง ในรุ่นมีแค่ผมคนเดียวเนี่ยแหละที่บ้าเรียนรู้โปรแกรมนี้อยู่คนเดียว ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอนาคตจะได้ใช้โปรแกรมนี้อีกเมื่อไหร่ แต่ใครจะไปรู้ล่ะคุณ ว่าทักษะการใช้โปรแกรมเนี้ยอยู่ดีๆวันนี้มันจะหาเงินให้เราได้เป็นล้านจากการพูด ดังนั้นถ้ามองกลับไปดูเรื่องราวของปิกัสโซดีๆ มันไม่แปลกหรอกครับที่เขาจะประสบความสำเร็จในชีวิต เขาเอาทักษะความรู้ต่างๆมาหาเงินได้ตั้งแต่ตอนอายุ ยี่สิบ ต้นๆแล้วครับ เพราะว่าตอนที่เขาอายุ ยี่สิบสี่ ลูกค้าของเขาคือเศรษฐีนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ากลับมามองตัวเอง ถ้าคุณยังอายุไม่ถึง สามสิบห้า คุณยังมีเวลาเหลือเฟือคิดถึงอนาคตของตัวเองนะครับ ถามตัวเองดูหน่อยสิว่าก่อนจะถึงอายุ สามสิบห้า ความฝันที่คุณวาดไว้ มันต้องมีทักษะความรู้ความสามารถอีกกี่จุด ถึงจะวาดออกมาเป็นภาพที่สำเร็จขึ้นมาได้ คิดถึงวันข้างหน้าของตัวเองบ้างนะครับ อย่าปล่อยให้อนาคตของตัวเองมืดเหมือนตอนกลางคืน แต่จงทำให้อนาคตของตัวเองสว่างเหมือนตอนกลางวัน ลองตกผลึกความรู้ทั้งหมด เอาไปประยุกต์ใช้กับตัวเองให้เหมาะสมนะครับ ฟังจบแล้วได้ความคิดไอเดียหรือแรงบันดาลใจอะไรบ้างครับ ฟังแล้วอยากจะบอกอะไรกันบ้าง ต้องการให้ปรับให้เพิ่มเติมตรงไหนหรือเปล่า ทุกความคิดเห็นของคุณเนี่ยจะช่วยให้ครั้งต่อไปเนื้อหาออกมามีคุณภาพแล้วก็เหมาะสมกับตัวคุณมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณชื่นชอบเกี่ยวกับจิตวิทยาการพัฒนาตัวเอง ที่เข้าใจง่ายย่อยมาแล้ว กดติดตามช่องนี้ได้ครับ ไม่ได้ลงเนื้อหาทุกวันแน่นอน แต่ออกมามีคุณภาพทุกคลิปนะครับ คุณสามารถกดติดตามและสั่นกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนได้เวลาที่เนื้อหาอัปเดต ก็จะเด้งไปที่หน้าจอโทรศัพท์ของคุณ แล้วพบเจอกันใหม่กับผม Eiffel Amazing Storytelling ครับ